สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับการ โอ้โห นะครับแหมมีรถวิ่งผ่านนะครับอ่ะกลับมาพบกับการรีวิวไฟฉายนะครับก็ วันนี้นะครับผมมีไฟฉาย หนึ่งตัวมารีวิวให้ชมกันนะครับตัวนี้เป็นไฟฉายกันน้ำด้วยนะครับสเปคมันก็คือไฟฉายดำน้ำ นะครับเป็นไฟฉาย Sofirn นะครับ เอส ดี ศูนย์ ห้า นะครับ ก็หน้าตามันก็ประมาณนี้นะครับแบบนี้เลยนะครับหน้าตามันนะครับ มันใช้งานยังไงล่ะตรงนี้เป็น ระบบการใช้งานแบบ magnetic ring นะครับก็คือใช้ใน มันจะมีแหวนหมุนนะครับตรงนี้หมุนเพื่อเปิดนะครับ อ่า ความสว่างสูงสุดมันอยู่ที่ สามพัน ลูเมนนะครับ หลอด น่าจะเป็น เอ็กซ์ เอช พี ห้าสิบจุดสอง นะครับอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูแบตเตอรี่ก่อนตัวนี้ใส่แบตเตอรี่ได้สองขนาดนะครับก็คือ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ กับ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ซึ่งเขาก็จะมีท่อแปลงถ่านมาให้ด้วยนะครับ อ่าก็จะเป็นท่อแปลงนะครับสำหรับใส่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ไม่ให้มันโยกนะครับ เมื่อ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ก็สามารถใส่ได้ทั้งหัวนูนและหัวแบนนะครับ แล้วพอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยถ้าเป็น หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับมันจะพอดี นะครับแต่ถ้า สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ เนี่ยมันจะเลยมานิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ต้องกลัวเพราะว่ามันมีสปริงโหลดหัวท้ายนะครับ ด้านในก็มีสปริงนะครับเป็นสปริงโหลดอยู่นะครับเห็นไหม อ่าตรงท้ายก็มีสปริงโหลดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใครมี สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ เนี่ยก็สามารถ ใช้ได้นะครับอ่า แล้วก็ O-ring นะครับ O-ring ตรงนี้ผมลืมให้ดูไป เป็น O-ring สองชั้นนะครับเพราะว่ามันอย่างที่บอกว่ามันเป็น ไฟฉายดำน้ำอะนะครับเห็นไหมดำๆอ่า มันจะมี O-ring นะครับให้เรา สองเส้นเนี่ยนะครับเห็นไหมอ่าเนี่ย แล้วก็เกลียวด้านหลังเป็นเกลียว square นะครับด้านหน้าก็สามารถ หมุนหัวออกมาได้นะครับแต่ผมขออนุญาตไม่หมุนละกันเพราะว่าเดี๋ยวเกลียวมันจะสึกนะครับเพราะด้านหน้าเป็นเกลียวปกติเลย แต่ว่าก็จะมี O-ring ให้สองเส้นเหมือนกันนะครับ เพื่อ อ่ามาตรฐานในการกันน้ำ นะครับอ่า แล้วก็ ด้านหน้านะครับเป็นกระจกเคลือบโค้ด เอ อาร์ ด้วยนะครับอ่า ตอนแรกเลยเนี่ยที่ผมสั่งไฟฉายตัวนี้ไปนะครับผมมองในรูปแต่ผมลืมดูสเปคมันนะครับผมนึกว่ากระบอกมันจะใหญ่ นะครับแต่พอมาถึงมือแล้วแบบ หึ ว้าวทำไมมันเล็กจัง นะครับคือณณณตอนแรกเนี่ยผมนึกว่ามันจะใหญ่พอๆกับ เจ เค เค เจ็ดสิบ นะครับ เผอิญผมมีเนี่ย เจ เค เค เจ็ดสิบ อยู่นะครับซึ่ง มันค่อนข้างจะอวบเต็มไม้เต็มมือดีนะครับแล้วก็ ตัว Sofirn เอส ดี ศูนย์ ห้า เนี่ยดูจากรูปตอนแรกผมนึกว่ามันจะใกล้เคียงกัน นะครับแต่พอมาถึงแล้ว มันเล็กกว่า นะครับ มันเล็กกว่านะเห็นไหมฮะ อ่ะเนี่ย มันเล็กกว่าอย่างชัดเจนนะครับ แต่ก็ ก็เข้าใจว่าด้วยความที่บรรจุแบต สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ กับ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ เนี่ยแบตมันยาวนะครับ ตัวนี้เป็น สองหกหกห้าศูนย์ แบตมันจะอ้วน นะครับ มันก็ทำให้ได้อะไรที่ใหญ่กว่านะครับ อ่ะ แล้วก็ด้านหน้า ด้านหน้านะครับ ก็ต่างกันชัดเจนนะครับ ตัวโคม นะครับ เป็นโคมผิวส้ม ส้มลึกด้วยนะครับ ให้แสงพุ่งกว้าง แล้วก็อันนี้ผมได้นำไปทดลองในน้ำมาแล้ว นะครับ ก็ ส่องได้ชัดเจนดีนะครับ แต่ในคลิปนี้อาจจะ ไม่มีแทรกไว้นะครับ เพราะว่าตอนที่เอาไปทดลองมาก็ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับ ก็เอาจุ่ม ในน้ำเล่นเลยนะครับ แล้วในขณะที่มันอยู่ใต้น้ำเนี่ย มันสามารถหมุนลิงตรงนี้นะครับ magnetic ring เนี่ย เพื่อปรับแสงได้โดยที่เราไม่ต้องกลัวว่าน้ำมันจะเข้า เพราะว่าตัวกระบอกทั้งหมดเนี่ย มัน มัน ปิดสนิทหมดเลยนะครับ O-ring ring ตรงนี้นะครับ magnetic ring ตรงนี้พอเราหมุน มันจะมีตัวแม่เหล็กนะครับ ที่จะไปหมุน ทำให้วงจรด้านในเนี่ยมัน มันทำงาน นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูลักษณะเนี้ยคือ ไฟฉายมันถูกปิดผนึกทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีช่องให้น้ำเข้าเลย นะครับ แล้วก็ตรงคีบระบายความร้อนของไฟฉาย นะครับ ตรงคีบระบายความร้อนเนี่ย มันจะไม่ได้ มา ถี่หรือมาเยอะ เหมือนไฟฉายแรงสูงรุ่นอื่นตัวอื่นนะครับ ที่มันจะมีคีบเยอะๆนะฮะ ตัวนี้มันจะเป็นคีบใหญ่ๆ สองคีบ แค่นั้นเองนะครับ เพราะว่าตัวนี้ตามสเปคมันก็คือมันออกแบบมาเป็นไฟฉายดำน้ำ นะครับ แล้วด้วยตัว body ที่เป็นอลูมิเนียมอลูมิเนียมทั้งหมดแล้วเนี่ย พอเวลาใช้งานในน้ำนะครับ แล้วเกิดความร้อนเนี่ย ตัว body มันจะเป็น ตัว กระจายความร้อนออกไปในน้ำนะครับ เพราะฉะนั้น คีบตรงนี้ก็ ใช้บนบกอะ่ะ มันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ เพราะมันก็ร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นแสงเนี่ยมาสตาร์ทที่ สามร้อย ลูเมนนะครับ แล้วก็ ขยับเป็นหนึ่ง ประมาณ หนึ่งพัน ลูเมน แล้วก็ขึ้นที่ สามพัน ลูเมนเลยนะครับ อ่า ซึ่งพอเปิด สามพัน ลูเมนเนี่ย ระยะมือผมนะครับ กับ ไฟฉายเนี่ย ระยะนี้ผมก็รู้สึกว่ามือผมเริ่มอุ่นแล้วนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นถ้าใช้งานบนบกนะครับ ก็แนะนำว่าให้เปิดแค่ประมาณ low หรือ medium ก็พอ นะครับ เพราะมันก็ให้ความสว่างที่ มันสว่างมากจนมือผมขาวจ้าเลย นะครับ นะครับ แล้วมันก็สว่างสว่างมากจนถึงขั้นที่เซ็นเซอร์กล้องต้อง drop แสงนะครับ อ่า นะครับ ก็ อ่ะตัวนี้เป็นอะไรที่น่าหามาใช้นะครับ ราคาก็ไม่แพงมากอ่ะบอกราคาละ ราคาอยู่ที่ประมาณ หกร้อย ปลายๆถึง เจ็ดร้อย กลางๆนะครับ แล้วแต่ร้าน อ่าสำหรับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เป็นไฟฉาย Sofirn SD ศูนย์ ห้า นะครับ ไฟฉายดำน้ำที่สามารถใช้งานบนบกได้นะครับ ใช้งานในน้ำก็มันกันน้ำลึกที่ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ ตามสเปคระบุไว้ว่า หนึ่งร้อย เมตร แต่ว่าณสถานการณ์จริงคงไม่มีใครดำลึกถึง หนึ่งร้อย เมตรก่อนนะครับ ก็น่าจะปอดพังกันก่อนนะครับ ถ้าลงไปลึกถึง หนึ่งร้อย เมตรนะครับ แค่ ยี่สิบ เมตรก็เต็มที่แล้วนะครับ อ่า หรืออาจจะลึกมากกว่านั้นอีกนิดหน่อยนะครับสำหรับใครที่ดำแบบ จริงจัง นะครับ แต่อีกนิดนึงนะครับ อีกนิดนึง คือตัวนี้เนี่ย ไฟฉายมันเป็นอลูมิเนียมนะครับ มันไม่ใช่วัสดุที่ลอยน้ำ เพราะฉะนั้นถ้าเอาไปใช้งานใต้น้ำเนี่ย ผมแนะนำว่าให้หาสายคล้องมือมาใส่ นะครับ มันจะมีรูให้ใส่อยู่ หาสายคล้องมือมาใส่แล้วคล้องข้อมือไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้งานในน้ำเนี่ยแล้วเราปล่อยนะครับ มันจะจม นะครับ แต่ถ้าเรามีสายคล้องมือไว้เนี่ย มันก็จะ ห้อยติดอยู่กับมือเราเนี่ยนะครับ อ่า ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไฟฉาย Sofirn SD ศูนย์ ห้า นะครับ ไฟฉายดำน้ำราคาประหยัดที่ มีฟังก์ชันแสงให้ใช้ สาม ฟังก์ชันคือ Low Mid High นะครับ มีแค่นั้นเลยนะครับ ไม่มี Strobe Beacon ไม่มีอะไรเลยนะครับ อ่า ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ